ด่วนรัฐแจ้งข่าว ประชาชนทั่วประเทศ เรื่องนี้เกี่ยวข้องกับทุกคน ดูด่วนไม่ดูระวังเสียใจภายหลัง สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านก่อนจะไปรับชม ทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อที่จะไม่ได้พลาดข้อมูลข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณแหล่งที่มาของข่าวนี้จากเพจ Facebook สำนักงานตำรวจแห่งชาติซึ่งเป็นเพจของหน่วยงานรัฐบาลด้วยนะคะ กำลังระบาด เพจปลอมทำให้หลงเชื่อว่าเป็นหน่วยราชการ อ้างว่าช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมออนไลน์ ช่วยตรวจสอบนำเงินคืน โดยใช้ภาพของตำรวจหรือเจ้าหน้าที่รัฐ และมักมีหน้าม้ามาคอมเมนต์ว่าช่วยเหลือได้จริง สร้างความน่าเชื่อถือ จุดสังเกตง่ายๆเพจปลอมของมิจฉาชีพมักซื้อโฆษณา Facebook หรือยิงแอด Facebook โดยจะมีข้อความได้รับการสนับสนุน อย่าเชื่ออย่าคลิกอย่าแชทอย่าโอน ประชาชนสามารถแจ้งความออนไลน์ได้ที่ www.thaipoliceonline.go.th เท่านั้น หรือโทร 1441 ได้ตลอด 24 ชั่วโมง ด้วยความปรารถนาดีจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติ